ซดเอาเลย แซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้หนวดหมึกยักษ์นะครับพี่น้อง เบิ่งครับ หนวดใหญ่ๆครับพี่น้อง ราดด้วยน้ำยำนะครับพี่น้อง บ่าวเชนปั่นเองนะครับ ใส่เครื่องปั่นปั่นเอานะครับพี่น้อง รสเด็ด <laughs> เผ็ดจวดจ้าดคือเก่าครับ มากับผักกะสลัดนะครับ ผักหลายๆครับพี่น้อง มีทั้งอัน อีหยังก่อนเนี่ย ผักขา <laughs> ผักขาชะอมนะครับ ต้นหอม บักแตง แตงกวา มะระขี้นกนะครับ มาครับ มาบรรยากาศยามแลงๆครับ เลี้ยงงัวไปนำครับพี่น้อง งัวก็ปล่อยเลี้ยงทั้งข้างนี่แหละครับ บ่าวเชนถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ เอา น้องลูกกี้ก็เล่นอยู่ทั้งหลัง ไปไสล่ะ <laughs> อยู่ข้างหลังพุ้นล่ะครับ มาแซ่บๆนำบ่าวเชน เบิ่งครับ หนวดหมึกใหญ่ๆนะครับ ราดด้วยน้ำซีฟู้ดหรือว่าน้ำยำนะครับ เฮ็ดกินเองครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง รสชาติเผ็ดๆเปรี้ยวๆ เผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานนิดๆนะครับ มาแล้วน้องลูกกี้ เสื้อก็บ่ใส่ สดเอาเลย จะไม่มี มีแต่หนวดใหญ่ๆครับ แซ่บ ยำปุดๆ เนื้อหวานๆครับ บ่าวเชนลวกเอานะครับ บ่ได้ย่าง ย่างก็แซ่บ ลวกก็แซ่บอีกแบบครับ ปึดๆดีขนาด หนวดใหญ่ๆครับ ไข่ปลาหมึกบ่เนี่ยหรืออิหยังมัน <laughs> เห็นกลมๆว่ามันไข่แท้ติ คักอีหลีครับ บ่ได้กินดนละเมนูนี่ โห ลืมเอาอันกรรไกรมาเด้อครับ อัน สีกเอาโลดครับ เตรียมไว้แล้วผันลืม <laughs> เอาแบบนี้โลด แบบนี้โลด <laughs> ขออนุญาตครับ ใส่มือจักหน่อย แหน่ ไป <laughs> แหน่ โอ้ งัว <laughs> มาเลียกล้องครับพี่น้อง งัวก็อยากนำ งัวก็อยากนำบัด มาแล้วครับ <laughs> อ้อมบ่าวเชนไปแล้วงัว ไปไล่มันไป <laughs> ยามแลงๆครับ ได้เวลาเอางัวเข้าคอกแล้ว
ไปเลย ปล่อยให้มันไปเลย ถ้ามันอยากอยู่ด้านนอกก็ปล่อยให้มันอยู่ด้านนอกไปเลย
โอ้ คักขนาดครับ กรุบกรุบกรึบกรึบ เผ็ดเผ็ดจวดจวด โอ้ กระเด็น บ่ได้ถ่ายอัน ตอนปั้นน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่ง ฟ้าวครับ มันสิค่ำ <laughs> มาค่ำโพดมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงๆ เข้ากันที่สุดก็คือแตงกวากับสลัด โอ้ย <laughs> เกือบเข้าตาครับพี่น้อง ลืมกรรไกรเตรียมไว้แล้ว บ่เป็นหยัง แบบนี้โลด เสียงจักรยานลูกเก้ <laughs> ไปงัวเข้าคอก ลมเย็นส่วยๆ คือฝนตกนะครับ เบิ่งครับ ปั่นเครื่องใส่หลายๆ สูตรบ่าวเชนนี่ใส่ตะไคร้นำ แล้วก็ใส่อันผักหอมมนหรือว่าอันสะระแหน่นั่นนะครับ ใส่สะระแหน่นำ หอมๆ ตะไคร้นำ น้ำบักนาวสดบั่น โอ้ย หอมห่วยๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นะครับ ออกหวานนิดๆ จวดคักขนาด ล้างมือก่อนครับ ใส่มือลุยครับมื้อนี้ เอา ได้หนวดหมึกยักษ์ เอามาลวกนะครับ ราดด้วยน้ำยำหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรบ่าวเชนนะครับ เฮ็ดกินเองครับพี่น้อง บ่าวเชนปั้นเอานะครับ น้ำจิ้ม โอ้ย คักอีหลี <laughs> สมคิดอยากอยู่ครับพี่น้อง จัดมาสามหนวด สามหนวด 1 กิโลนะครับ เอามาลวกแล้วมันก็หดเข้าได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง <coughs> นั่น ฟังเสียงลมพัดไผ่บัด ลมมาแล้วครับ สงสัยฝนสิตกมื้อแลง โอ้ ให้ตกมาแน่ครับ ฮ้อนเอาคักอีหลีมื้อนี้ เอา บรรยากาศอีสานบ้านเฮาแหละครับ อยู่ท่งอยู่ท่า เห็นบ่เถียงนาด้านหลัง <laughs> แซ่บคักคือเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมคอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ ช่องเพจบ่าวเชนกะ 100,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้อง ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุนนะครับ บ่าวเชนกะหาแนวแซ่บๆมาฝากต้อนพี่น้องคู่มื้อคือเก่าล่ะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรือง ยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ